มาในของเสียอย่างที่ 3 ครับนั่นคือตัวของ free radicals หรือว่าตัวของอนุมูลอิสระนั่นเองครับหลายคนจะถามว่าเฮ้ยออกกำลังกายแล้วมันมีอนุมูลอิสระได้ยังไงนะครับอนุมูลอิสระนะครับผมในร่างกายของเราเกิดขึ้นผ่านสภาวะการฝึกแบบแอโรบิกครับผมก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นั่นเองครับจะทำให้ร่างกายมีการสร้างตัวของอนุมูลอิสระเพิ่มเติมขึ้นมาครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้ามีการสะสมในส่วนของอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยมากจนเกินไปครับอาจทำให้เกิดการอักเสบในตัวของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายของเราได้ครับดังนั้นการกำจัดตัวของอนุมูลอิสระนะครับผมมีความสำคัญอย่างยิ่งรวมทั้งเรื่องของการควบคุมระดับของการอักเสบในร่างกายด้วยเช่นกันครับดังนั้นนะครับผมสิ่งที่ช่วยเราได้นะครับอย่างแรกเลยคือทานไขมันดีประเภทโอเมก้า 3 ครับจะช่วยลดสภาวะอักเสบในร่างกายของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ ต่อมาคือการทานอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของผลไม้นะผมประเภทเบอร์รี่ต่างๆครับหรือว่าทานพวกวิตามินซีนะครับผมต่างๆเหล่านี้ครับรวมไปถึงตัวของชาเขียวนะครับหรือว่าตัวของอาหารเสริมใดๆก็ตามครับที่ช่วยลดอนุมูลอิสระครับผมจะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดตัวของ free radical แล้วก็ลดการอักเสบในตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายของคุณได้ ดังนั้นนะครับผมถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะครับว่าเวลาที่คุณ cardio เสร็จหรือคุณออกกำลังกายแบบเข้มข้น โดยที่ร่างกายมีการใช้ตัวของออกซิเจนเยอะๆนะครับผมทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า free radical เกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะครับให้คุณรีบกำจัดมันทิ้งเสียนะครับผมไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะเกิดภาวะอักเสบในร่างกายและทำให้คุณเนี่ยนะครับบาดเจ็บได้ง่ายๆเลยเช่นกันครับ